สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
My แปดสิบ Bike มาแล้วครับผม ครับวันนี้เฮียเป้ก็มีผู้ช่วยครับ แนะนำนะครับ อันนี้จูจังนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
รอบสองนะครับ โอเค เนื่องจาก ไม่เจอเพื่อนๆนานมากครับวันนี้ก็คิดถึงก็เลยหาเวลาว่างครับผม เอาของเล่นใหม่ๆมาอวดกันอีกแล้วครับ
โอเค
โอเค
ของเล่นใหม่ของเฮียเป้คืออะไรคะวันนี้
ครับจริงๆแล้วเนี่ย อ่า เอ่อ ทาง CRiUS Distributor Thailand เนี่ย ได้นำเข้า CRiUS รุ่นใหม่เข้ามา
อื
เป็น CRiUS รุ่น
ม
Shadow
Crius Shadow
ใช่ครับผม
อืม ก็ CRiUS เนี่ย คือที่เคยได้ยินมามันก็จะมี Smart สองจุดศูนย์ Smart สามจุดศูนย์ Master V แล้วก็ Master D แล้วตัวนี้
แล้วก็มี Smart หนึ่งจุดศูนย์ อีกรุ่นหนึ่ง
โอ้
อ่า ครับ
แล้วตัวนี้ตัวใหม่ Shadow
ใช่ครับ
มันแตกต่างจากตัวอื่นๆ ยังไงบ้างอะคะ
Shadow แปลว่าเงาครับ
จ้า <laughs> ไม่ได้ถามคำแปลค่ะ ถามความแตกต่างนะคะ
โอเคครับ คือตัว Shadow เนี่ยจะเป็นรถพับทรง Performance ล้อ สิบหก นิ้ว
อืม
งงป่ะ
Performance คือ
คือออกแนวซิ่งอะ
อ่า
ประมาณนั้นนะครับ
อันนี้คือไม่ค่อยมีความรู้นะคะ ก็จะความรู้สู้เฮียเป้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอาจจะมีคำถามอะไรที่แบบว่า อ่า เพื่อความไขไขความกระจ่างให้กับว่าคนเพิ่งเริ่มขี่ก็
จ้า
ด้วยนะคะ
ครับ โอเคครับ งั้นเข้าเรื่องกันครับมัวแต่ปล่อยยืดยาว
โอเค อืม
ตัว CRiUS Shadow นะครับ จะเป็นรถพับทรง Performance ล้อ สิบหก นิ้ว
อืม
ซึ่งเป็น อ่า รุ่นใหม่ที่เขานำเข้ามาครับผม เดี๋ยวจะการให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่า โอเค ก็หลักๆก็จะเป็นรถพับที่ระบบพับแบบเบสิกของ CRiUS เลย คือพับเหมือนกันหมดทุกตัวไม่มีอะไรประหลาดนะครับ ตัวนี้เป็นรถซิ่งโดยกำเนิดนะครับ สังเกตได้ว่ามันจะไม่มีขาตั้งมาให้นะครับ อันนี้เป็นวลีเด็ดนะครับ สายซิ่งต้องรักซึ่งความสบายครับผม มันเลยไม่มีขาตั้งมาให้ครับ
แล้วอย่างนี้คนที่อยากได้ขาตั้งทำไงอะคะ
อ๋อจริงๆเราก็ อ่า ถ้าตัวแทนจำหน่ายอ่ะ ผมว่าเขาสามารถหาขาตั้งให้คุณได้
โอเค
อืม โอเคครับ มาดูกันแบบจ๋าๆเลยนะครับว่าเจ้า CRiUS Shadow เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกแหละว่ามันเป็นรถพับทรง performance หางยาวนะครับ ตัวยาวหางยาว แต่ก็ค่อนข้างจะเตี้ยนิดหนึ่งก็คือจุดศูนย์ถ่วงค่อนข้างต่ำ
อืม ตัวนี้คือยาวกว่า Master V หรือเปล่าคะ
คือจริงๆแล้วรถมันยาวพอๆกัน
อืม
ฐานล้อเนี่ยเคยวัดคร่าวๆเนี่ยรู้สึกมันจะเท่ากันเลย
อื
แต่ว่าด้วยความที่ล้อมันเล็กกว่าไง
ม ห่อห่อห่อ
ตามอัตราส่วนแล้วถ้าล้อเล็กเนี่ยรถมันต้องสั้นกว่านี้
อ๋อ
แต่นี่คือตัวมันยาวพอกัน
อืมอืม
แล้วก็ ตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งตรงนี้ หางตรงนี้ มันจะยาวกว่า
อืม
ถ้า <clears throat> เทียบกับ Master V ตรงตรงนี้ระยะตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ย มันจะประมาณเก้าเซน
อ่าฮะ
แต่ตัวเนี้ยสิบสามเซน
โอ้
อ่าถ้าทำให้ ตำแหน่งของเบาะเนี่ยมันจะน้ำหนักอ่านั่งเนี่ยลงใกล้ๆตรงกลางรถมากกว่าสมมติถ้าเราขี่ Master V ที่เป็นเป็นรถทรง
อืม
commercial
อืม
ก็คือรถเหมือนรถบ้านอะ commercial คือรถบ้านนะครับ มันก็จะน้ำหนักลงข้างหลังเยอะ
อืม
คุณจูนี่ยิ้มอย่างเดียวแปลว่ายังงงกับคำศัพท์อยู่
ไม่ไม่งงแล้ว
ไม่งงแล้วโอเคครับ
<laughs> เข้าใจแล้ว
ครับก็คืออันที่บอกน้ำหนักจะลงข้างๆตรงกลางรถถ้านั่งแบบท่าขี่ปกติเนี่ยคือตัวนี้ด้วยความที่ข้างหน้ามันยาวด้วย
อ่ะ
คนขี่จะต้องเอื้อมๆหน่อย
อืม อ
ก็คือืจะกึ่งกึ่งเกือบเกือบหมอบมาแหละครับ
ม โอ้โห
อ่ะ มัน
ก็เลยทำให้ตัวนี้หน้าไวน้อยกว่า
ใช่
มาเตอร์
หน้าไวน้อยกว่า จริงๆต้องบอกว่าหน้ามันนิ่งกว่า
หน้านิ่งกว่า
ดูเท่กว่าป่ะ
โอเคหน้านิ่งกว่าโอเค
เออ หน้านิ่งกว่าครับผมดูหน้าตายมากอะไรเงี้ย
<laughs>
ก็คือมันจะขี่แล้วเสถียรกว่า
อื
อืม
ม
เดี๋ยวเรามาดูสเปคกัน ว่าเจ้าเนี่ยสเปคเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวราคาเราบอกทีหลัง อ่ะโอเค อย่างที่บอกครับตัว CRiUS เนี่ยหลักทั่วไปถ้าเป็นรุ่นท็อปของเขาเนี่ยชุดเกียร์ก็อยู่ประมาณสิบแปดเกียร์ ตัวนี้ก็เป็นสิบแปดเกียร์เหมือนกัน shifter เป็น Shimano Alivio นะครับรุ่นที่เป็นสองทางเป็น two way แล้วเหมือนกับตัว Master V นะครับ ชุดคอก็เป็นคอชิ้นเดียวครับพับข้างในเหมือน Master V เหมือนกันนะครับถ้วยคอก็ตัวเดียวกัน
อืม
มือเบรกก็ Avid เอฟ ห้า ตัวเดียวกัน Handlebar ก็เป็น Light Pro
อืม
Monster เหมือนกัน
อ๋อ
ครับผม rack อานก็เป็น Light Pro เอ หกสอง หรือบางตัวบางรุ่นบางคันเนี่ยจะมาเป็นสกรีนว่า CRiUS
อ๋อ
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือตัวเดียวกันเพียงแต่ว่า ล็อตการผลิตก็จะแบบสกรีนไม่เหมือนกัน
อ๋อ โอเค
ครับ จานหน้าเป็น Light Pro กระโหลกเหลี่ยม ห้าสิบสามทับสามสิบเก้า เหมือนกันเฟืองท้ายเป็น Sunrace สิบเอ็ด สามสอง เหมือนกัน ชุดล้อก็เป็น Light Pro K-Fun เหมือนกันเพียงแต่ว่าตัวนี้ล้อ สิบหก Master V เป็นล้อ ยี่สิบ
อืม
อ่าซึ่ง นี่แล้วอย่างที่บอก มันเหมือนกันเกือบหมด เบรกยังเหมือนกันเลยเป็น Avid F เอ่อ D ดี เจ็ดห้า ไอ้ ดี เจ็ดสาม เหมือนกันนะครับ ส่วนที่แตกต่างกันหลักๆคือมีสองอย่างคือเบาะ ครับตัวที่เป็นทรงเพรียว อ่าตัวนี้เหมือนเหมือนตัวที่ติดกับ
อืม
Master D เมื่อตอน
อืม
อ่าเป็นตัวนี้ แล้วก็ ตีนผี เดิมถ้าเป็นตัว Master V จะเป็น Solar Shimano Solar แต่ตัวนี้เนี่ยเขาก็ใส่เป็น Microchip รุ่นที่ขาสั้นมาให้ เพื่อที่ว่า
อืม
ล้อมันเล็ก ถ้าเกิดเราใส่ตัวขายาวเนี่ยมันจะลุมันจะลากพื้นตัวนี้ก็จะหลบขึ้นมา
อืม อืม
ผม
คือเหมือนมาสเตอร์วีทุกอย่างต่างกันแค่อะไรบ้างนะคะสรุปสิ
ขนาดล้อ
ขนาดล้อกับ
อ่าตีนผี
ปันตีนผี
เบาะนั่ง
เบาะนั่งน้ำหนัก
น้ำหนักอ่าจากที่ลองชั่งดูเนี่ย อยู่ประมาณเก้าโลครึ่ง
หก
ลดลงไป ไม่ถึงไม่ถึงเก้าโลครึ่งอ่ะมันมันเก้าจุดสี่กว่า
อืม
รวมบันไดนี้ด้วยนะ
รวมบันไดแล้ว
ถ้าเกิด เทียบกับ Master V เนี่ยก็จะหนัก เอ้ยแต่จะเบากว่าประมาณหก หกขีดหกร้อยกรัม
อ๋อ
ประมาณนั้นครับผม
อืม
ส่วนที่ แตกต่างกันก็แล้วก็เรื่องยางเรื่องหนึ่งก็คือยางตัวนี้จะเป็นเคนด้า
อืม
เอ่อสี่หกคูณสองซึ่งเป็นยางถนนซิ่งๆเลย คือหน้าแคบ
อืม
เดี๋ยวเราพับให้ดูว่ามันเป็นยังไง เมื่อกี้เรากางใช่ป่ะ อยากลองพับไหม
เชิญเลยจ้ะ
อ๋อเชิญ
ไม่จ้ะเชิญจ้ะ
ครับ โอเคครับ คือรถ เอ่อ CRiUS เนี่ย ก็จะพับง่ายๆ ทั่วไปครับ เอาเบาะลงนะครับอันดับแรกลงไปเลยผมเอาแฮนด์ลงนิดนึงนะครับ แล้วก็พับคอ เสร็จแล้วก็เอา safety ขึ้นนะครับ พับกลางเฟรม จับตำแหน่งขากลางให้มันไม่เกะกะ ก็พับแป๊บเข้ามาด้วยกัน เสร็จแล้ว
อืม
ง่ายมากๆ โคตรง่ายเลยสุดยอด โอเคครับผม
อันนี้ถามเพิ่มเติมสำหรับ Shadow ตัวนี้มันเหมาะกับคนสูงเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง
เออคือ
รองรับคนน้ำหนักเท่าไหร่
จากที่ลองจากที่ลองขี่เนี่ยคือเรื่องเรื่องโหลดน้ำหนักเนี่ย ปกติรถพับเนี่ยเขาให้โหลดได้ประมาณร้อยโลอยู่แล้ว
อืมก็คือเท่าเท่ากับรถรถคันอื่นอืม
ทั่วไปมาตรฐาน ใช่เท่าเท่ากัน ส่วนที่ต่างกันคือว่า อ่า ช่วงช่วงตัวรถมันสั้นหน่อยนึงไอ้ตัวช่วงความสูงรถมันสั้นนิดนึงทำให้ผมที่สูงร้อยแปดสิบเนี่ยอาจจะขี่แล้วขาไม่ตึง
อ๋อ
คือถามว่าขี่ได้ไหมมันก็พอขี่ได้แต่ว่าขาไม่ตึง
อืม
ถ้าแนะนำจริงก็คือประมาณร้อยเจ็ดสิบห้าลงมาจนถึงร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ใช่ใช่คือถ้าเกิดว่าต่ำกว่าร้อยห้าสิบเนี่ยมันก็พอขี่ได้นะแต่ว่าอาจจะเอื้อมเยอะหน่อยนึง
อื
ก็สามารถที่จะซื้อ stem ของไลโปไปใส่ได้
ม อืม
อ่า มันก็ให้เขามาหาตัวหน่อยไง
อ๋อ
อ่าแต่เวลาพับก็อาจจะแบบว่ารู้สึกว่ามันแบบ คือพอใส่ stem เข้าไปมันก็แบบตำแหน่งการพับจะเปลี่ยนนิดหน่อย
อืม
แต่ก็ไม่ว่าพับไม่ได้ก็พับได้ แต่ว่าก็ต้องแบบแบบไปนิดนึง อืม แล้วก็ด้วยความที่รถมันเป็นอ่าตัวที่มันค่อนข้างเล็กหน่อยนึงนะครับ ก็คือแฮนด์จะลงมาตรงใกล้ๆล้อพอดีนึง
อ
ถ้าเกิดืติดเมื่อไหร่ก็
ม
ดัดแปลงนิดนึงได้ อ่า ครับผม ต้อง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 พิจารณาดูก่อนว่า ชอบแบบไหน
อืม
ถ้าเน้นคนที่ตัวไม่ไม่ใหญ่มาก แล้วก็เน้นรถซิ่งๆเอ่อพับเก็บได้ค่อนข้างเรียบร้อย ตัว Shadow เนี่ยก็เป็นคำตอบที่ดีคำตอบหนึ่ง
อ
อืม แต่ถ้าเกิดว่า
ืม
เน้นฟุ้งฟิ้งไปเลยแบบเล็กๆอย่างที่เคยแจ้งเคยเคย
เคยเห็นอ่า
เล่าให้ฟังกันไปก็จะเป็นพวก Smart
สมาร์ท
ตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าก็เป็นเหมือนกับ ตัว Master V ที่มันย่อส่วนลงมานิดนึงแต่ว่าจะได้ความนิ่งเพิ่มขึ้น อืม จูจังมีอะไรสงสัยปะ
หมดแล้วค่ะไม่มีแล้ว
อืม ครับ
<laughs>
ก็นั่นแหละครับ ก็คือจริงๆแล้วรถคันนี้ก็ประมาณอย่างที่เฮียเป้บอก อย่างที่บอกเลยครับ ก็ตอนนี้เนี่ย น่าจะมี dealer อยู่ สองสามเจ้าที่มีของอยู่บ้างครับผม แล้วก็ อ่าถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจสีก็ต้องรออีกสักพักนึงน่าจะมีมาเพิ่มนะครับ
อืม
แต่ที่คุณเฮียเป้ลองไปก็อย่างที่บอกว่ามันก็ขี่มันดีเออชุดเกียร์ก็โอเคตอนแรกก็หวั่นใจว่าไมโครชิปอ่ะมันมาทั้งชุดหรือเปล่าแต่พอสินค้ามาถึงเนี่ยแบบว่าโอ้โหโล่งใจอะเพราะว่ามันมีแค่ตีนผีตัวเดียวที่เป็นไมโครชิป
อืม
แต่ตีนผีไมโครชิปตัวรุ่นนี้ก็ก็ใช้งานได้ดีนะคือไม่ใช่ว่าพอเห็นไมโครชิปปุ๊บแบบเฮ้ยมันไม่ค่อย work หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยตัวนี้ผมว่ามันยังโอเคเลยใช้งานแบบเปลี่ยนเกียร์
อื ม
smooth ราบรื่น
อืมคือพิสูจน์แล้วโอเคผ่าน
ผ่านถ้าถ้าเกิดไม่ผ่านนะก็เรามีตัวอัปเกรดให้ให้เปลี่ยน
อ๋อค่ะ
เออหาเปลี่ยนได้จริงๆราคาไม่ได้แพงมากอยู่แล้วครับถ้าอยากลองเปลี่ยนดูแต่ถ้าเป็นเฮียเป้แนะนำนะขี่ไปก่อน
ขี่ไปก่อน
แล้วถ้าจะเบื่อจริงเดี๋ยวยกบูฮอนใส่
<laughs>
มันจริง
เมื่อกี้บอกว่าจะเฉลยราคาตอนสุดท้ายลืมไปแล้วหรือเปล่า
เออ
ใช่ไหม
ใช่
<laughs>
เออ Crius Smart ไม่ใช่ Smart Crius Shadow เนี่ยมันอยู่คันหนึ่งหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย
อืม
เอออันนี้คือราคาเน็ตนะเออก็คือถูกกว่า Master V พันหนึ่งแหละ
อืม
ถ้าเกิดอยากอัปเกรดก็พันหนึ่งอ่ะก็ได้หลายอย่างอยู่เลือกเอาจะเอาตีนผีชิมาโน่หรือว่าจะไปใส่อย่างอื่นแทนเปลี่ยนเบาะสไปเดอร์แมนไหมเบากว่าเดิมอีกอะไรก็มีครับก็ประมาณนั้นแหละครับก็เพื่อนๆก็ลองลองดูกันก่อนครับเดี๋ยวยกไปให้ดูใกล้ๆกล้องหน่อยเดี๋ยวจะเห็นไม่ชัดอันนี้ครับเป็นตีนผีไมโครชิปนะครับที่บอกเฟืองก็เหมือนกันคือลำสองนะครับพับแล้วเป็นแบบนี้นะครับติดแม่เหล็กได้แต่ว่าต้องดัดแปลงนิดหน่อยนะครับเพราะว่าตำแหน่งมันไม่ตรงกันสายเบรกสายเกียร์ก็ยังเป็นเหมือนเดิมยังเป็นแจ็ควายครับผมตุ่มไลโปตุ่มก็ยังเสียงดังลั่นทุ่งเหมือนเดิมครับไล่หมาเห่าทั้งซอยได้ครับครับวันนี้เดี๋ยวเฮเป้กับจูจังครับก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าช่วงสงกรานต์ครับเราจะมีของสนุกๆมาเพิ่มอีกแน่นอนครับผมโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายปุ้นๆสวัสดีครับ